สวัสดีครับ ผมพรศักดิ์ ส่องแสงครับโดยเฉพาะวันแม่วันนี้นะครับ สิบสอง สิงหา ผมก็ได้มีโอกาสลง มากรุงเทพมาร้องเพลง แม่ของใครหรือพระคุณของแม่ เพลงเก่าแต่ว่ามันมีความหมาย ลูกๆทุกคนก็ให้รักแม่นะครับเหมือนเพลงนี้ที่ผมจะร้องให้ฟังสักนิดหนึ่ง พระคุณของแม่อยากแท้เปรียบปาน แม่ทุกแม่ทรมาน แม่สมสารเลี้ยงเพียงดวงใจ อยากใคร ได้หา จะมาเหมือนแกได้ไง ครวญเถิดทูลไว้ เนื้อได้ใดพระคุณของแม่ ครับยังกะสู่แม่บ่ได้ดอกครับ มีโอกาสมี ช่วงว่าง ไม่ติดภารกิจหนักหนาเกินไป โดยเฉพาะอีสานบ้านผมผู้พลัดถิ่น มาทำงานต่างจังหวัด ให้หาโอกาสไปไหว้แม่หน่อยเด้อ ไปไม่ได้ก็ส่งเงินส่งเสื้อผ้าส่ง ทุกอย่างของอยู่ของกินไปให้ท่าน ท่านรักเราท่านห่วงเรา เสมอครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณพี่น้องครับ
ลูกอยู่ในครรภ์แม่นั้นลำบาก ถึงยามตกฟากแม่ทนทุกข์ล้นทวี รวมดินรวมฟ้า จะหาดังแม่ไม่มี แม่เราผู้นี้ ลูกจะมีแม่เพียงผู้เดียว